มาครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนและรีวิวแอป Animate Plus นั่นเองครับ แล้วส่วน ลิ้งค์นี่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ คุณบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าแอป Animate Plus คืออะไร มันก็คือแอปที่สามารถทำเออ character ตัวละคร แล้วก็เอาสามารถไปทำลงตรงโปรไฟล์ แล้วก็ทำเป็น intro เกี่ยวกับ Minecraft หรือตัวละครต่างๆ ลง YouTube ได้นะครับ ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่หน้าแรกนะครับ นี่ จากหน้าหน้าแรกทำนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่พอหน้าแรกจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างโดยที่กดเจ้าตัวนี้นะครับ พอกดไปแล้วก็เลื่อนเลื่อน แต่งชื่อนี่เราอย่าเพิ่งแต่งชื่อตอนที่เพิ่งสร้างนะครับ เราต้องแต่งตอนสุดท้าย เพราะว่าไฟล์มันจะหายไปนะครับ ลักษณะเราก็สามารถปรับได้นะครับ แต่ตัวไหนที่มันเป็นลักษณะมาให้อยู่แล้วก็ไม่สามารถแต่งได้ อย่างเช่นพวก Five Nights at Freddy's หรือตัวละครของแอป แอปนี้ก็เน้นที่ Minecraft นะครับ นะครับ ก็จะมีอยู่สามลักษณะคือลักษณะผู้ชายเสมือนจริง ผู้หญิงเสมือนจริง และตัวใน Minecraft นะครับ อาวุธก็สามารถถืออาวุธได้ทั้งสองข้าง เราสามารถกดได้ เราถือด้านซ้าย กดอันนี้ก็จะเป็นด้านขวา นี่ครับ ของข้างกายแล้วก็สามารถตกแต่งได้ นี่ มาเป็นกล่องสมบัติหรือใส่เป็นรูปพื้นหลังสีฟ้าหรือจะเป็นรูปที่เราถ่ายมาเองก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดตัวนี้นะครับ นะครับ ต่อไปเราสามารถเลือก skin ที่มันมาให้อยู่แล้ว หรือถ้าเราอยากจะเอา skin ของที่เราโหลดมาเราก็กดไปนะครับนี่ครับหมวก หมวกนี่ถ้าเลือกแล้วเราสามารถปรับขนาดได้นะครับ แล้วก็ปรับระดับของมันมาได้ นี่ นี่ครับ ปรับขนาดก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็มันไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถดูการทำของคลิปของแล้วจะอธิบายยังไงล่ะ ก็คือเราทำเป็นตัดต่อวิดีโอพวกนี้แล้วเป็นยังไง มันก็จะขึ้นเป็นแรงเงาเป็นสีนั้นๆให้เราเห็นนะครับ เราก็สามารถซูมไปที่จุดของมันที่เราต้องการได้ นะครับ แล้วพวกนี้คืออะไรเหรอ ก็พวกนี้ก็กดไอ้ตรงนี้ก็คือ การ เอ่อมองระยะนะครับของมันว่ามันไกลหรือว่าไกลแค่ไหน นี่ ไม่เพียงแค่นี้ครับเราสามารถวางบล็อกได้ด้วย จะวางบล็อกอะไรเช่นวางลาวา ขึ้นไป ฟืดตืดแล้วก็กดวางตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ นี่ครับวางได้ เราไม่เอาบล็อกก็กดตรงนี้ เนี่ย ครับเราสามารถปรับกลางวันกลางคืนได้โดยกดปุ่มนี้นะครับปึ๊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 บ นี่ ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ มันก็คืออันเดียวกับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นอันเดียวกันเลย นี่นี่อันเดียวกัน อันเดียวกันนะครับ ครับ ก็วิธีทำคลิปนะครับก็ เราสามารถปรับบุคลิกมันได้ก็คือ เราทำรูปนี้แล้วก็เพิ่มคลิปมาใหม่ ให้มันเปลี่ยนมาอย่างนี้แล้วก็เพิ่มมาอีก มันเปลี่ยนเป็นอย่าง นี้นะครับ เนี่ยหมุนหมุนไปเรื่อย ครับ เราก็ลองมาดูว่า คลิปที่เราทำมันจะเป็นยังไงมันคงจะน่าน่าดูนะครับ มาลองเล่นนี่ หมุนโลกครับ ครับพอเล่นคลิปแล้วมันก็จะจัดเก็บให้ โดยที่มันจะขึ้นบอกนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแล้วก็ ให้แอป Anime Plus นะครับ หรือถ้าใครที่โหลดเป็น เอ พี เค ไม่ได้อยากโหลดที่ Play Store ก็เสียเพียงแค่สิบบาท หรือใครที่อยากจะโหลดแบบฟรีๆก็แบบไม่เสียตังค์ก็สามารถโหลดได้